ขอเรียนเชิญ ที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับก็จะมีคณะกรรมการแล้วก็ศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานได้ถือไม้ไปนั้นนะฮะก็ได้ไปบอกบุญถึงท่านนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานของคุณธีรนนท์ด้วยนะครับนำกองร้อยมาช่วยในวันนี้นะขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ก็ จะถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ในอารามวัดสัมพันธามของเรา และสำหรับท่านใด นะครับที่ จะนำลูกมาเนี่ยไปร่วมแล้วก็ขอเรียนเชิญ
ตอนนี้เรามา ที่ท่าเรือเฟอร์รี่ ตะเกียบนะพี่น้อง
ครับก็เดี๋ยวเรียกนะ ท่านใดที่จะทำบุญนะครับก็ตามกำลังจิตศรัทธา นะครับในตอนนี้ก็ขบวนนะครับ กฐินสามัคคีของวัดห้วยสัมพนาม นะครับเดี๋ยวรถเครื่องเสียงก็จะถอยมาบริเวณนี้นิดนึงนะฮะถอยมาครับขอบคุณเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ว่าดูรถนะครับช่วยดูรถด้วยนะครับนะถอยรถกับรถนะครับเจ้าหน้าที่อปพลครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์นะครับเป็นสะพานบุญให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ นะครับที่จะทำบุญก็ตามกำลังจิตศรัทธานะครับมีมากเราก็ทำมากมีน้อย เราก็ทำน้อยบุญกุศลนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับตัวท่านบุญกุศลของท่านชีวิตของท่าน
ท่าเรือเฟอร์รี่พี่น้อง
นะครับในวันนี้กระผมน้องเจ๊กอาให้เป็นสะพานบุญณที่แห่งนี้ขอใช้เสียงนี้เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องชาวพุทธศาสนาทุกท่านชาวพุทธชาวหมู่บ้านเขาตะเกียบนะและก็นักท่องเที่ยวณที่แห่งนี้นะครับท่านใดถ้าได้ยินเสียงสะพานบุญก็ร่วมกันทำบุญ
บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่พี่น้อง เรามา รับบริจาค เงินกฐิน
เรือนี่มันออกไปแล้วนี่ มันเหลือเหลือ
ใช่ใช่ อันนี้เออ
ใช่ไหม มันออกไปแล้วนี่มันเหลือจะเหลือตำรวจสองลำ
ถูก
ที่เหลือก็เรือพวกที่ว่าอุ้ยลำนี้ลำใหญ่
มัน ช่วงนี้มันมันไม่ค่อยวิ่งด้วย
นี่มันเป็นเรือ นี่มันของตำรวจนำ
ใช่
ลำนู้นอีกลำ
นี่เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ หัวหินพี่น้อง
แต่แต่เนี่ยเรือเรือที่ว่าอะไรนะไปเที่ยวอ่ะ มีห้องน้ำด้วยดูดิ
เออนั่นนะ
นะมีผู้โดยสารด้วย
มันจะมีคาราโอเกะด้วยนะ
น่าจะเป็นลำนู้นป่ะ
เรือ เรือไตเอียดมันนั้นอยู่ไม่รู้ลำไหน มันทำเป็นเรือคาราโอเกะ เรือตกหมึก
เนี่ยพวกพวกเนี้ยเรือตกหมึกหมดเลยเนี่ย
ใช่
เนี่ยนะ เนี่ย เห็นไหมมีมีมีเบ็ดอยู่ข้างบนหัวเรือ
เออเนี่ย
เห็นไหม
ตกหมึกช็อต
มีโต๊ะ มีโต๊ะนั่งมีมีอะไรโอ
ใช่
้
คาราโอเกะด้วย
เอาครับขณะนี้ ทางขบวนกฐินสามัคคีของวัดสามพันนามได้มาบอกพุทธศาสนิกชนทุกท่านแล้ว โอกาสดีๆกับทุกท่านนะ ครับมาร่วมกันทำบุญตามกำลังจิตศรัทธา การมีมากเราก็ทำมากมีน้อยเราก็ทำน้อยบุญกุศลนี้ไม่ว่าไปไหนเลยอยู่กับตัวท่านบุญกุศลของท่านชีวิตของท่าน นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่ทุกท่านได้มาร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับ นี่ครับ สวยงามครับคณะ